เอาละเอาละ33 วินะเจอใคร
โอ้ ที่ไก่ละ burnyub
หนึ่งนะ
ไม่ไกลไม่ไกล
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก๊อต
ที่นี้ที่เราแพ้มันบ่อยๆ
ไอ้
<laughs> มันมีลิลิกมองมุดด้วยนะเสกมันอะ
ไอ้ตี้ ตี้เจ้าของไอดี สัสๆไอ้ก๊อตซอยยับอะ
มีไนคิ ซุปโนแอดนะคะ
ให้ผมจี้ใคร
มีแองใส่แองนะครับ
น่าจะต้องเสก
อ
น่าต้องเสกเพราะว่าเสกมีมองมุดอะ
ืม อืมอืมอืม
เหี้ย
ครับ
ไม่มี skill โดดด้วยนะตัวทีมมันถ้ามีโดดไอ้เข้าไปฟันแม่งได้อีก
ไปซ้ายใช่ไหม
ซ้าย
ใช่ใช่
ถ้าเกิดปะทะ เข้าวับเลยนะ
อ่า
เฮ้ยเดินไม่ออกแฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
บักเฉย
เอ๊ะอ๋อ
เฮ้ย
อะไรวะ
ไหนมาไหนมา
เข้ามาเข้ามาในมาในมาในมาเออ
ไปแล้วครับ
ชนปะเนี่ย
โอ้จับหมดจับหมดเข้าวัดเข้าวัด
ชนชนชน
เข้าวับเข้าวับ
เข้าวัดไปเข้าวัดไป
อยู่ในคลิป
อีก6 5 วิวันเกิดนะคะ
แอดเขาเข้านะแอดเข้านะ
แอดแอดแอดมาแอดมาแอดมา
แอดเป็นผีครับ
ออกไปเลย
บอลเก็บบอล
มาซ้าย
เก็บวัน
ได้บอลเหลืองค่ะ
หนูเงียบตาย
ได้เขียวอะ
ผมแหละ
เราเอาเขียวมาแล้วนะ
โอเคครับ
เสกมันตายเสกมันตาย
เตะตายเตะตายเตะตาย
เข้ามาตัดเอาเข้าโซนก่อนเข้าโซนก่อนเข้าโซนก่อน
โอเค
เข้าโซนก่อนโอเคครับ
คุณน้องถ้าไม่ไหวไปยืนเลข 8นะ
บอลระยะนะบอลระยะนะ
ตัดนะตัดนะ
โอเคค่ะ
5 วิบอลเกิด
ตัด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 
คุณน้องเป็ดหน่อย
แล้วแล้วแล้ว
ซุปโนมานะไลท์ชิวนะไลท์ชิวนะ
ค่ะค่ะ
โดน
แรงกลางนะ
โอเคโอเคเก็บบอลได้อยู่
ไม่มีบัฟ
โอ้โห
ไอรี่คุณเดือนนะคะ
ค่ะ
เราดึงผมทีได้ปะ
ได้ได้
ผมตาย
ดึงแล้วดึงแล้ว
อี
แอดมาแอดมาเสกเขาจี้คุณน้องนะ
แอด
เสกเขาจี้คุณ
อยู่แถวแอดอยู่
เป็ดได้เป็ดนะเป็ดได้เป็ดนะ
น้องนะ
แอดเป็นผีครับแอดเป็นผี
เตะเขาตาย
เด็กค่ะ
5 วิบอลเกิดนะ
แอดเป็นผีแอดเป็นผีอยู่
เขาโดมกลาง
เดี๋ยวเราดีแล้วเดี๋ยว
โอ้ น้องเป็นผักอะค่ะ
แอดกลางมาส่ง
ใครรีหน่อย
เด็กตายครับ
ไม่เป็นไรได้แล้วได้แล้ว
เตะตายเตะตายเตะตายเก็บมัน
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
คุณน้องโอเคไหม
ดึงทีดึงทีดึงทีดึง
ไม่โอ
ขอดึงคุณน้องก่อน
ไม่เป็นไร
คุณน้องไร้ชิวไร้ชิว
โอเคค่ะ
ดึงคุณปัดได้ไหมคุณน้องดึงคุณ
เหี้ยระเบิดเขาแรงกว่า
ด้านหลังด้านหลัง
ปัดได้ไหม
ผมตาย
เก็บแรงดีกว่า
มันดึงได้ยากสัตว์เลยวะ
เสกนะเสกนะ
ทำไว้เรื่อยๆทำไว้เรื่อยๆอย่าต่อยอย่าให้แตกอย่าให้แตก
ดึงทีแล้ว
แม่ตายแม่ตาย
น้องเป็ดได้ไหม
จะเอามาต่อไหมคะ
เป็ดครับเป็ดเป็ดเป็ด
คุณน้องดึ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 ง
เป็ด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 
ปัดก็ได้ดึงจะตายแล้วจะตายแล้วโอเค
ดึงค่ะดึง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 
เสกตายเสกตายเสกมันตายขึ้นไปส่งเอ้ย
โอเค
แอร์ตายเอ้ยแอร์เป็นผี
ไปรีบเดือนค่ะ
แม่ตาย
ค่ะค่ะ
ขึ้นมาเล่นสูงเลยขึ้นมาเล่น
เฮ้ยไหม
บัฟให้ไหมคะ
สูงเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ตุ้มโนตายตุ้มโนตายตุ้มโนตายเกิด
แรงกลางเราด้วย
ตายว่ะขึ้นหน่อย พูดได้ไหม
แอดเป็นผีครับแอดเป็นผี
เขาทำกลางนะยิงเสกให้หน่อยยิงเสกให้หน่อย
กีไล่เสร็จละกีไล่เสร็จละ
5 วิบอลเกิด
ไปที่ซ้าย
จับดึงทีนะ
ตรงกลางโดน damage ดึงดึงดึงจะตายว่ะตายตายบอลตก
เสกตายเสกตาย
คุณน้องส่งบอลคุณน้องส่ง
คุณน้องส่งบอลได้ไหม
ส่งบอลน้องส่งบอลเองค่ะ
เหี้ย
โหลดบอลกลางไม่ได้ค่ะโดน
โอ้ ระบบอ่ะ
ส่งใหม่ส่งใหม่ส่งใหม่
ครู่นะคะ
ถ้าโดน damage
เขาได้ไปแล้วอะค่ะเมื่อกี้
carry นะ
โดนกัดโอ้ยโดน
หืม
โหคุณน้องจะตายอ่ะ
ตายค่ะขอบคุณมากค่ะ
โหตายอยู่ดี
ไม่ทันว่ะคุณน้องตายอยู่ดี
ค่ะน้องตาย
บอลไปเอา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 บอล
ผมตอบแนวไม่ได้ตอบแนวไม่ได้ โดนเสก
เพิ่มไล่ไหนมันให้มันตลอดได้ไหมอะ
เขาทำกลางนะ
ไม่ได้พี่ หลังโดนพี่ ไม่มีคนยิงเลย
ยิงให้ตลอดเลยเสกอะ
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่เสกอะเสกเอาอยู่ตลอดเลย
นะคะ
เนี่ยมันเล่นพีพีอยู่ขวาขวาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ตอนมันแตกไง
เอาเสกเอาเสกเอาเสก ไม่เป็นไรตั้งก่อนตั้งก่อนคุณน้องมาได้แล้ว คูน่า10 วิบอลเกิดนะ10 วิคุณน้อง carry ให้หน่อยได้ไหม
แอดเป็นผี
ดาวนะคะ
ไม่ได้โดนจับ
กำลังจะไคลี่คุณเรือนนะคะครูดาวนะคะไคลี่คุณเรือนค่ะ
ดึงป่าไม่ได้วะ
โดนแบ็คโฮอ่ะ
ส่งบอลอยู่ carry ให้หน่อยโอเคได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยเหี้ยเสกเขาไม่ตายว่ะ
ไคลี่คุณเรือนค่ะ
ได
เสกเขาไม่ตายอ่ะ
้ดึงมาแล้วสวยมาก คุณน้องลงมาเล่นหน่อยลงมาเล่นตรงนี้หน่อย
ได้ค่ะน้องโดนแหละขอบคุณค่ะ
คุณน้องตั้ง safety carry เอ้ย safety
แตก
พูม่าพูม่า
แตกครับ
กำลังตั้ง
โอเคโอเค
โอเคค่ะ
เสกอยู่กลางนะกลางเวทีเลยกลางเวทีเลยเลี้ยวมาทางเลข6อ่ะ
กีฬาเสร็จแล้วกีฬาเสร็จแล้ว
โอเคโอเค5 วิบอลเกิด โดน damage น้องดึงหน่อยดึงหน่อย ดึงหน่อยตายตาย
กำลังเดินไปดึงค่ะดึง
บอลเกิดนะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอาดึง น้องดึง
เกิดเกิดเกิด
ดึงผิดขอโทษค่ะ
เขาได้แล้วนะ
เอาตรงกลางหน่อยเบอร์เบิลเนี่ยตรงกลางหน่อย
ตายเสกตายเสกตายละ
ตายเหมือนกัน
น้องเปลี่ยนหน่อย
คุณน้องตาย
ตายนะคะ
แล้วตบเก็บ เวียนละกู
เสกอยู่เลข6
ตัดบอลซะได้ปะ ถ้างั้นอะ
เสกอยู่เลข6
เอาต้องพอ
ต๊อบจับมันจับมัน
เขาเฝ้าเสานะคะเขาเฝ้าเสาเลขเก้าน้องเก็บบอลเหลืองไม่ได้นะคะโนนะคะ
อยู่
ต่อยไปต่อยไปต่อยไปจับไปต่อยไป
รบกวนเลขเก้าค่ะ
โดนเสก
เสกไม่ตายอะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องแล้วค่ะ
จับมาแล้วพี่จอมจับมาแล้วจับมาแล้วจับมาแล้วโอเค
ตายตายตายบอลมันตกบอลมันตกบอล
ดึงคุณน้องไม่ได้ว่ะ
บนตกบนตก
ไม่เป็นไรค่ะได้แล้วค่ะคุณเดือนระวัง
คือโทษตาย ไม่ตายตาย
โอเคขอบคุณครับ
ตายตายตายคุณโมตายแอร์ตาย
ตายตาย
ตายสอง
ไปเก็บบอล
ขึ้นมาขึ้นมา
มาแล้วมาแล้วดึงคุณน้องมาแล้ว
ตัดบอลมันตัดบอลมันออก
บอลเกิดบอลเกิดขัดหน่อยขัดหน่อย
ดึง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 น้องนี้
โหลดบอลอยู่
โอ้
หูนิดเดียว
เหี้ย
แต่ว่า800 แต้มเนี่ย <laughs>
อืม อืม
เป็นเพราะว่าบอลเราตกอ่ะ
ไม่เป็นไร
ผมสารภาพเลยว่าผมฟันเสกเขาไม่เข้าเลย
<laughs> อืม
คือเราเสกเขาไม่ค่อยเข้าอ่ะ
น่าจะต้องลุม
เมื่อกี้ไนท์มันฟรีอะ ไนท์มันฟรีมากๆอะ คือพอไนท์มันฟรีแล้วมันเข้ามาหาฉัน